สวยสวยน้องๆสวย
ไหม
สวยน้องสวย
ตัวหมดตัวหมด
ครับครับส่งเลขแล้วครับ
โดนลูกพี่กูดีอ้วน
รออะไรไอ้สัตว์มันแหละ
สู่บริการเรือด่วนโปรดรัดเข็มขัดนิรภัยก่อนแซว แจวมาเจ้าจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 แจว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 บอกว่าพี่ไม่แค่แถวสาวสาวออกมาแดว แดวเด้ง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 แดวแดวม้วนหน้ากันให้มันม้วนหลังกันทั้งคืนมีเมามีกับเย็นหว่างลืมตื่นเร่งเครื่องดังๆไม่ไหวต้องฝืนเห็นเธอหน้าอมเห็นนมลมทั้งยืนหิวน้ำจังเลยค่ะ แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อมาลายขอเชิญผู้ชายลุกขึ้นมาแจวแจวเรือจะไปตีชิงขอเชิญผู้หญิงลุกขึ้นมาแจวแจวเรือไปหาหมีเนยขอเชิญกัดเธอลุกขึ้นมาแจวแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคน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 แจวแจวแจว
นับให้มัน
ให้ใจมันคึกใจมันค้างทำใจเธอเต้นตึกตักก็เล่นจ้องกันไม่พักอู้ เจ้าต้นน้ำทะลักอู้ จังหวะนี้ต้องโยกสักบา ลีอาให้เจ้าหญิงหน่อยอย่าหาว่าอ่อยแค่อยากจอยจอยผู้ชายผู้หญิงทอมดี้ LGBT น่ารักน่ารักใจมันฟูก็มันเด้งต้องออกไปเต้นชัวร์สักหน่อยขอย้ำไม่ได้อ่อยแค่อยากจอยจอยลุกขึ้นมาแจว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ฮัลโหลพวกเพื่อนมาจากฝั่งไหนกันโอ้พี่โน้ตสุดหล่อ
มันเล่นดึง
ซี่ซาทุกที่พวกพี่ซี่ทุกท่าเขาผัดไม่ได้เปิดวิสกี้พวกพี่เปิดวอดก้าเพื่อนผมไม่ชื่อชาลีส่วนผมวิลลี่วองกาคนก่อนมาจาก
เอ้ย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 มันกดอะไรอ่ะมันกดอะไรอ่ะเอ้ยตัวไม่โดน damage เลยอ่ะเอ้ย
ซี่ไปดูแพนด้าเรียโมซี่เสร็จเริ่มโซซ่า
ยังไงมึงไง
มันพวงไหนอ่ะจัดเดี๋ยวโดนมาเชพี่โนกูหน่อยแหละไอ้สัส
แจวมาแจวจ้ำจึกพวกพี่เด็กแรปไม่ต้องมาแซว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึง
คนไหนคนไหนด่าพี่เฮ้ย
เจ้าจะเหนื่อยเจ้าจะเหนื่อยไหวปะเนี่ยเจ้าจะเหนื่อยเจ้าจะเหนื่อย
เฮ้ยอะไรขนาดนั้น
เจ้าจะเหนื่อยเจ้าจะเหนื่อยเจ้าจะเหนื่อย เจ้าจะเหนื่อยเจ้าจะเหนื่อยแต่กูไม่หยุด
สวยสวยสวย
อุ้ยสวยสวยสวย
ชนะ
สวยสวยสวยอ่ะสวยสวยสวยเงินฟรีเงินฟรีเตะ
สวย
มาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว